ผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพ
สู่ธุรกิจชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทย
การแต่งกายให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนั้น ประการสำคัญหนึ่งคือ การมีสไตล์เป็นของตนเอง บนพื้นฐานของความเรียบง่ายและน่าเชื่อถือ นักวิเคราะห์ระบบด้านสารสนเทศจะต้องสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงสแล็กสีดำ รองเท้าหนัง พร้อมเน็คไทสีสุภาพ ให้เหมาะกับบุคลิกภาพและกาลเทศะ นักบัญชี แต่งกายให้เป็นทางการและดูดี อาจมีเครื่องประดับชิ้นเล็ก ๆ เช่น นาฬิกา ควรหลีกเลี่ยงการแต่งกายที่เป็นแนวแฟชั่น และควรอยู่ภายใต้แนวทางของที่ทำงาน นักการตลาด ควรดูแลความสะอาดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เริ่มตั้งแต่ทรงผมจนถึงรองเท้า เพื่อไม่ให้เสียบุคลิกภาพโดยรวม นักประชาสัมพันธ์ ควรเลือกใช้เสื้อผ้าสีกลางๆ เรียบๆ ไม่ฉูดฉาด และเน้นแบบที่ใส่ได้นาน เจ้าหน้าที่งานบุคคล ควรแต่งกายให้บุคลิกภาพดูดี เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับตนเองในการพบปะกับบุคคลต่างๆ อาจใช้แบบที่ตัดเย็บเรียบร้อยแล้ว เรียบง่าย เมคอัพอาร์ติสต์ การแต่งกายไม่มีรูปแบบตายตัวเหมือนอาชีพทั่วไป ควรแต่งกายตามแฟชั่น สไตลิสต์ ถ้าพูดถึงเรื่องแฟชั่นแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ เธอจะมีสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ และมักจะนำเทรนด์ใหม่เสมอ ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ มากด้วยเนื้อหาสาระและทันสมัย นักพิสูจน์อักษร เน้นการแต่งกายในชุดที่สุภาพ สดใส เก็บผมให้เรียบร้อย เพื่อการทำงานที่สะดวกและเพิ่มความสุขุม ด้วยการใส่ชุดคลุมสีเข้ม การแต่งกายของนักเขียน แต่งตัวแบบติสต์ การแต่งกายของบรรณาธิการ แต่งให้ดูดี มีความทันสมัย
ธุรกิจสายการบิน ธุรกิจใหม่ของคนรุ่นใหม่
นักบิน แต่งกายเสื้อขาว มีบ้างสองข้างบอกระดับ เนคไท กางเกงสแล็คยาว รองเท้าหนัง หรือตามยูนิฟอร์มสายการบิน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์โฮสเตส แต่งกายไม่มีรูปแบบที่ตายตัว ขึ้นอยู่กับการออกแบบของสายการบิน
ตอนนี้ฉันยัง ไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ทิ้งเบอร์เอาไว้ก็ดีนะ
สูตรนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เตรียมความพร้อมให้กับผู้ทำงานในองค์กรให้มีความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆ แล้วก็2นะครับ ส่งเสริมและฝึกฝน ให้ผู้ที่ทำงานมีความสนใจในการทำงาน